ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายกลางสายอะไรก็ตาม อย่าให้ผมเห็นคุณเอาขนนกสีฟ้ามาใส่ในรูปปั้นนะครับ ผมจะแบนออกไปจากช่องทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin Server Global นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับระบบขนนกนั่นเองนะครับผมมาเจาะลึกเลยระบบขนนกเนี่ยขนนกมีกี่ประเภท หาได้ยังไง ใส่ยังไงให้คุ้มค่า ใส่ยังไงให้ที่เราต้องการ แล้วก็มี trick เล็ก ๆ น้อยๆในการอัพขนนกแบบรวดเร็วในแบบที่เราต้องการกันด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนใดเราจะพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้เนี่ย closed beta เราได้ดำเนินมาประมาณ สองสาม วันแล้ว แล้วก็มีโปรโมชั่นเติมเงิน หรือว่าโปรโมชั่นใช้จ่ายตอน closed beta นั่นเองนะครับ หลายคนคงจะรู้แล้ว แต่เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ โปรโมชั่นใช้จ่ายของที่ทาง Ragnarok Origin เขาแจ้งมาเนี่ยก็คือว่าคุณสามารถซื้อนู่นซื้อนี่เติม test ระบบให้ได้เต็มที่เลย ผู้เล่นสามารถเติมเงินได้เต็มที่เลยครับเพื่อ test ระบบต่างๆ ตอน closed beta โดยที่เขาจะคืนออกมาเป็นเหรียญเบอร์รี่หรือเหรียญแมวตอน open นั่นเองนะครับผมแล้วคิดยังไงคิดจากอัตราการใช้จ่ายตรงนี้ครับ Point Rebate หรือกระปุกแมวน้อยของเรานั่นเองนะครับโปรดโป้งเข้ามาครับล่อไป สี่หมื่น กว่า อืม สี่หมื่น กว่านี่ก็ได้คืนหมดนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ ทาง Ragnarok Origin เขาแจ้งมาว่าก็จะแบบนี้ทุก point ที่คุณเติม ศูนย์ถึงห้าพัน point rebate เนี่ยเขาจะคืนให้เป็นเหรียญเบอร์รี่คูณสอง ศูนย์ถึงห้าพัน นะ จะได้ทุกๆ point เนี่ยคือสองเหรียญเบอร์รี่ นั่นหมายความว่าถ้าผมเติมถึง ห้าพัน อ่ะก็จะได้ หมื่น point ก็เอ้ยได้ หมื่น เหรียญเบอร์รี่คืนนะครับ ห้าพัน point เนี่ยศูนย์ถึงห้าพันเนี่ยคูณสองไปเลยนะครับใจปั้มปั้มกันเลยคูณสองนะครับก็ ห้าพัน ได้หมื่นหนึ่งนั่นเองนะครับผมเอาเรามาดูเอ้ยใจปั้มแล้วจริงหรือเปล่าเอามาเปิดดูกันนิดนึงละกันอ่ามาดูกันก่อนนะครับผมนี่เขาก็จะมีให้ดูอ่ะอย่างแพ็คนี้เลยละกันแพ็คนี้คือหนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยเราจะได้ point rebate เนี่ยคิดง่ายๆเลยครับหนึ่งร้อยตรงเนี้ยเอาหนึ่งร้อยเนี่ยคูณสามสิบห้าจะได้ สามพันห้าร้อย point rebate แน่นอนนั่นเองนะครับแล้ว สามพันห้าร้อย point rebate คูณสองได้ เจ็ดพัน เราได้กำไรถึง สองพันสองร้อย นะ กำไรเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะถ้า สองพันสี่ร้อย นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันเนี้ยคือได้กำไร สองพันสองร้อย เพราะมัน เจ็ดพัน ถูกไหมครับ อ่ะ อย่างนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ากำไรแน่นอนแล้ว ศูนย์ถึงห้าพัน point rebate เนี่ยคือได้กำไรแน่ๆแล้ว อ่ะ แล้วหลังจาก ห้าพัน ล่ะเนี่ยผมเติมไป สี่หมื่น กว่าได้คืนหรือเปล่า ได้คืนนะครับ หลังจาก ห้าพัน เนี่ยเขาจะให้คืน point ละ หนึ่งจุดห้า ดูเหมือนจะ เยอะไหมน้อยไหมเอาลองมาดูแล้วกัน ถ้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็แพ็คนี้ละกัน คืน หนึ่งจุดห้า เนี่ย เอา สามพันห้าร้อย point คูณกับ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ผมจะได้กำได้ประมาณสัก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ก็ได้กำไรอยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญแมวนั่นเองนะครับหรือว่าเหรียญเบอร์รี่ซึ่งมันจะดูเหมือนน้อยนะแต่ดูดิผมเติมไป สี่หมื่น กว่าผมได้กำไรเป็นพันแมวอะยังไงก็ได้กำไร สองสามพัน แมวอะเผลอๆถึงหมื่นเพราะว่ามันยังไม่จบ closed beta เลยครับยังไงก็ฝากกันไปด้วยละกันนะครับกับโปรโมชั่นใช้จ่ายตอน closed beta นะครับคุณลองให้เต็มที่เลยตอนเปิดคุณจะได้ใช้เหรียญแมวหรือว่าใช้เหรียญเบอร์รี่อย่างคุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเราก็ได้เวลามาเข้าสู่ไกด์ของเรานั่นเองไกด์ของเราวันนี้ก็คือระบบขนนกนั่นเองนะครับผมมาดูขนนกกันเลยขนนกเนี่ยจะมีกี่แบบมีกี่ราคานะครับมาดูกันเลยนะขนนกเนี่ยนะครับเปิดมาก่อนนะครับมีกี่แบบขนนกเนี่ยจะมีสามประเภทนั่นเองนะครับเอาคลิกให้ดูจากตรงนี้ละกันขนนกเนี่ยจะมีสามประเภทก็คือ Attack Defense แล้วก็ Mix Attack ก็คือสีแดงนะครับ Defense ก็คือสีดำ Mix ก็คือสีขาวทำไมถึงต้องแบ่งเป็น Attack Defense แล้วก็ Mix อ่ะเรามาดูที่ฐานที่การใส่นะครับฐานการใส่ของขนนกนั่นเองนะครับฐานที่เป็นเลขคู่หรือหนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยเลขคี่เนี่ยเลขคี่เนี่ยหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นฐานของ Attack นั่นเองนะครับส่วนสองก็จะเป็นฐานของป้องกันนะครับอ่าสามก็จะเป็น Attack สี่ก็จะเป็นป้องกันสลับกันไปนะครับผมก็มีอย่างละห้านั่นเองนะน่าจะประมาณอย่างละห้ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าว มีเก้าครับป้องโจมตีมากกว่าป้องกันนะครับต้องขออภัยเมื่อกี้พูดผิด นะโอเคก็จะมีโจมตีนะครับก็คือฐานเลขคี่นะครับป้องกันคือฐานเลขคู่นะครับเขาก็บอกอยู่แล้วฐานโจมตีฐานโจมตีคุณจะใส่ได้แต่ขนนกสีแดงเท่านั้นนั่นเองนะครับเขาก็เลยสร้างขนนกมิกที่เป็นสีขาวขึ้นมาเพื่อที่จะผสมได้ด้วยเพราะว่าถ้าใส่สีแดงอย่างเดียวมันง่ายเกินไงเขาเลยมีสีขาวให้ด้วยนั่นเองนะครับสามารถใส่ได้กับทุกช่องหมายความว่าไงคือคุณสามารถเอาสีขาวเนี่ยไปใส่กับช่องสีดำก็ได้ใส่กับช่องสีแดงก็ได้คือได้ทั้งรุกและรับอะครับผมประมาณนั้นน่ะ อ่ะนะครับมา อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าขนนกเนี่ยมีสามประเภทนะครับอ่ะแล้วมีกี่แบบแบบเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่กี่แบบสินะครับมีสามประเภทคือประเภทโจมตีป้องกันและรุกและรับก็คือ mix นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วมีกี่ tier ขนนกเนี่ยมีสาม tier มีสาม tier คือ tier ฟ้า tier ม่วงแล้วก็ tier ผมเรียก tier อะไร tier แดงแล้วกันนะสีแดงแล้วกันเออมันสีแดงส้มๆก็ tier แดงแล้วกันนะครับผมอ่ะเป็น tier แดงนะครับเอา tier ทองดีกว่าเอาสีทองดีกว่าดูอลามดีผมชอบนะครับอ่ะก็มีสาม tier tier ฟ้าม่วงแล้วก็ทองนั่นเองนะครับเขาก็จะมี preview set ให้ดูว่าเราใส่แบบไหนแล้วได้อะไรบ้างแต่ขอเลยสีฟ้าอย่าเอามาใส่ในนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายกลางสายอะไรก็ตามอย่าให้ผมเห็นคุณเอาขนนกสีฟ้ามาใส่ในรูปปั้นนะครับผมจะแบนออกไปจากช่องทันที เพราะสีฟ้าเนี่ยมันกากนะครับผมอย่าเอามาใส่มันโคตรกระจอกมันเอาไว้ย่อยนั่นเองนะครับขนสีฟ้าเนี่ยเขาเอาไว้ย่อยเอาไว้ย่อยเพื่อที่คุณจะมาซื้อขนนกต่างๆเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ฟังในตอนที่ได้รับขนนกยังไงแล้วกันอย่าเอาสีฟ้ามาใส่นะ อ่ะเปิดขึ้นมา นี่ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น preset นั่นเองหรือเป็น preview นั่นเองนะครับว่าเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่เห็นไหมถ้าใส่แบบนี้จะได้แบบนี้ใส่แบบนี้จะได้แบบนี้ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับขั้นต่ำคือเป็นสามม่วงสองทอง ของสายฟรีเลยนะสายฟรีเลยสามม่วงสองทองถือว่าผมขอคือสีฟ้ามันกากจริงๆอย่าไปหามาใส่ <coughs> สามม่วงสองทองนะครับอ่ะสายฟรีอาจจะเล่นสามม่วงสองทองหรือว่าสองม่วงสามทองสายฟรีก็เล่นได้อ่ะอันนี้ผมพูดเลยนะสายฟรีเล่นได้เดี๋ยวทำไมผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นหนึ่งม่วงสีทองเนี่ยหนึ่งม่วงสีทองเนี่ยผมจะแนะนำให้สายเติมกลางเติมน้อยถึงสุลต่านเล่นอยู่แล้วนะครับหนึ่งม่วงสีทองคือ the best นั่นเองนะครับเขาก็จะมีคะแนนโบนัสให้บอกตรงนี้แต่ไม่ใช่คุณใส่ครบแล้วมันจะบวกเลยนะเจ็ดสิบไม่ใช่ต้องอัพขั้นก่อนเพิ่ม tier เขาเรียก tier โบนัสนั่นเองนะครับเรามาต่อกันที่ tier โบนัสเลยละกัน tier โบนัสเนี่ยก็คือตรงนี้เห็นไหมถ้าเราใส่เวลหนึ่งหมดเลยตรงนี้จะเป็น tier หนึ่งถ้าเราใส่เวลสองหมดเลยตรงนี้ก็จะเป็น tier สองถ้าเราใส่เวลสามหมดเลยตรงนี้ก็เป็น tier สามถ้าเราใส่เวลสี่หมดเลยก็จะเป็น tier สี่แต่ตอนนี้เป็น tier สามอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้ผมเป็นแค่สามยังไงล่ะถ้าผมอัพเป็นสี่ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น tier สี่แล้ว tier ตรงเนี้ยให้อะไรเราบ้าง tier ตรงเนี้ยจะมาบวกตรงนี้ครับถ้าสมมุติว่าผมใส่ขนนกเป็นแบบนี้แล้ว อ่าเป็นแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งม่วงสี่ทองเนี่ยนะครับผมจะได้ attribute ตรงเนี้ยเป็น attack สิบนะครับ พี วี อี สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผมอัพขั้นหนึ่งขั้นสองเป็นสอง tier หมดแล้วเป็น tier สองตรงนี้ขึ้นเป็น tier สองปุ๊บตรงนี้จะบวกหนึ่งนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะบวกสามนั่นเองง่ายๆคือตอนเนี้ยถ้าตรงเนี้ยผมเปิดหมดแล้วเป็น tier สามอ่ะตรงเนี้ยผมจะบวกสี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบเก้านะครับแล้วตรงเนี้ย จะบวกสิบสามก็คือจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม attribute ให้ขนนกตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะบวกลบบวกบวกคูณคูณสิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วออกมาเป็นค่าตรงนี้ให้เรานั่นก็คือขนนกตรงนี้ทั้งหมดของเราเราจะได้ตรงนี้นะครับค่าตรงนี้จะบวกเฉพาะแค่ขนนกเท่านั้นนะครับไม่ได้บวกอย่างอื่นในตัวนะขนนกอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นค่าสรุปให้เราตรงนี้ว่าเราได้ทั้งหมดตรงนี้นะ ที่เราใส่แบบอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องการใส่ตอนนี้อาจสำหรับเรื่อง tier หรือเรื่องการใส่อะใส่สีไหนทุกคนรู้แล้วนะครับอ่ะก็มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าเราเนี่ยได้ขนนกยังไงบ้างเพราะว่าจะเชื่อมมันจะเชื่อมต่อกับตรงที่ผมบอกว่า ให้สายฟรีเล่นสามม่วงสองทอง หรือว่าสองม่วงสามทอง หรือว่าหนึ่งม่วงสี่ทอง เรามาดูกันละกันตอนนี้เรารู้แล้วว่าการใส่การอัพเป็นยังไงนะครับอ่าไม่ใช่ต้องพูดว่าการใส่ควรใส่ยังไงนะการอัพขั้นขนนกอ่ะควรอัพยังไงให้ตรง tier มันเพิ่มนั่นเองนะครับต่อมามาดูว่าเราได้มายังไงทำไมผมถึงบอกว่าสายฟรีเล่นทองได้ด้วยทำไมสายฟรีเล่นสองม่วงสามทองได้อะไรอย่างนี้นะครับมาดูตรงนี้มาดูการได้รับขนนกกันก่อนขนนกโดยปกติแล้วจะได้จากการหนึ่งจากการทำ quest ทั่วไปนะครับสองจากกิจกรรมต่างๆในเกม สาม จากการซื้อด้วยระบบแต้ม point นะครับในการแลกนะครับ สี่ ซื้อด้วยเพชรนะครับ ห้า ซื้อด้วยเหนียนเบอร์รี่นั่นเองนะครับผมมามาดูกันเลยการทำกิจกรรมต่างๆหมายความว่าไงอีเวนต์ต่างๆเนี่ยคุณสามารถได้ขนนกทั้งนั้นแหละไม่ว่าคุณจะลง Helheim คุณก็ได้ขนนกเห็นไหมครับอ่าไม่ว่าคุณจะทำอีเวนต์พวกนี้คุณก็จะได้ขนนกเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยได้ขนนกนะมีขนนกให้นะเห็นปะอ่าไม่ว่าคุณจะทำอาร์เฮมอาร์เฮมคุณลงแล้วคุณก็ยังได้ขนนกทุกๆวัน ถ้าคุณกดตรงนี้ให้เคลมได้มีกล่องขนนกให้เห็นไหมครับอ่ะนะอันนี้ก็คือการจัดกิจกรรมทั่วไปแล้วก็ยังไม่รวมอีเวนต์แบบพวกตอนสัปดาห์พวกนี้อีกนะมันก็น่าจะมีให้ด้วยนะครับอ่ะหรือว่าคุณคลิกง่ายๆเลยเข้ามาดูขนนกหายังไงครับพี่กดปุ๊บ obtain ขึ้นมาหมดเลยเห็นปะได้จาก Arphem Guild Expansion Valkyrie Shop แล้วก็ Vending Machine ก็คือตัวนี้ใช้แต้มกิลในการแลกวิธีนี้ง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามขั้นตอนไม่เอาบอกไปแล้วหนึ่งคืออีเวนต์ต่างๆในเกมนะครับอ่ะสองคือใช้แต้มแลกอย่างที่เมื่อกี้ผมคลิกขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือแต้มพวกนี้สามารถแลกได้นะครับสามารถเอาขนสีฟ้าเนี่ยไปย่อยเพื่อที่จะเอาขนปุกปุยเนี่ยมาแลกขนต่างๆที่เราต้องการได้คือขนนกนะครับอย่าเป็นขนอย่างอื่นนะครับก็แลกขนนกได้นะครับและอันต่อไปก็คือใช้เพชรซื้อใช้เพชรซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นขนระดับกลางเขาเรียกว่าใช้เพชรซื้อเนี่ยขนสีทองเนี่ยก็จะมีสามระดับอีกมีขนกลางขนเล็กแล้วก็ขนใหญ่ขนใหญ่คือใช้เหนียนเบอร์รี่ซื้อต้องใช้เหนียนเบอร์รี่เท่านั้นในการซื้อนะครับนี่นะครับคือขนใหญ่ขนพวกเนี้ยอ่าเห็นปะขนพวกเนี้ยขนพวกเนี้ยอ่ะขนพวกเนี้ยนะครับต้องใช้เหนียนเบอร์รี่เท่านั้นในการซื้อนั่นเองนะครับอ่ะขนกลางคือใช้ diamond ซื้อได้ก็คือทองกลางเราเรียกว่าทองกลางแล้วกันทองกลางจะใช้ diamond ซื้อได้ทองกลางเนี่ยจะมีแค่เฉพาะในสีดำและสีแดงเท่านั้นนะครับใช้ diamond ซื้อได้แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าทองเล็กด้วยทองเล็กซื้อยังไงทองเล็กเนี่ยบังคับแลกได้โดยการอันนี้อย่างเดียวนะครับ ซื้อโดยการ point ตรงนี้แล้วก็มีแจกมีแจกจากกิจกรรมไอเนี้ยมีแจกจากกิจกรรมแน่นอนเห็นไหม Guild Expansion กับ Helheim คุณมีสิทธิ์ลุ้นได้ทองกลางด้วยนั่นเองนะครับผมนะเข้าใจแล้วนะตอนนี้ขนนกหาได้ยังไงอ่ะถามว่าแล้วสายฟรีจะใส่ยังไงอะครับพี่สามทองอะพี่ใส่ไง ผมไม่เติมสักบาทอ่ะพี่ ดูตรงนี้ครับมาแหกตาดูตรงนี้ก่อนสายฟรีอย่าเพิ่งโวยวายนะครับสายฟรีเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เหนียนเบอร์รี่ได้นั่นเองนะครับถ้าเพียงคุณมีกิลแล้วคุณร่วมกิจกรรมกิลแล้วกิลคุณเนี่ยมีคนซื้อนู่นซื้อนี่บ้างหรืออะไรบ้างตอนที่กิล Expansion จบหรือว่า Time Space จบหรือว่า Guild League จบเนี่ยคุณจะได้นี่ได้เหนียนเบอร์รี่มาฟรีๆนั่นเองนะครับผมอาทิตย์หนึ่งเนี่ยตกอยู่ประมาณ สาม สอง สามร้อยนะถ้าคุณไปอยู่กิลที่ Active Active อ่ะเยอะกว่านี้อีกนะได้สายสี่ห้าร้อยอ่ะมีสิทธิ์อ่ะมีสิทธิ์สี่ห้าร้อยถ้าเขาซื้อหมดทุกอย่างอ่ะผมว่ามีอ่ะอันนี้หกสิบหก สามสี่ร้อยอ่ะมีแน่ๆอ่ะสามสี่ร้อยคุณก็สามารถไปซื้อขนทองมาได้แล้วขนทองคุณก็ใช้ขนทองแบบนี้ดิขนทองใหญ่แบบธรรมชาติไม่ต้องไปซื้อขนมิกขนมิกมันแพงนะครับไม่แนะนำนะครับสำหรับสายฟรีนะครับหรือเติมน้อยไม่แนะนำขนมิกนะให้มาซื้อเป็นพวกนี้เอาไปใส่ก่อนแล้วค่อยๆ up ค่อยๆ up สะสมค่อยๆ up ค่อยๆ up ไปเพราะว่าขนพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้จากการซื้ออย่างนี้อย่างเดียวเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเกมเกมเนี่ยจะมีกิจกรรมต่างๆออกมาอีกให้คุณสามารถปั่นนู่นปั่นนี่แล้วก็ได้ขนแบบนี้ด้วยโดยที่คุณไม่ต้องเติมอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนผมก็เลยอยากแนะนำให้คุณเล่นนะครับสำหรับสายเติมน้อยนะครับแต่สายฟรีอาจจะไม่ไหวถ้ามันอัพขั้นไม่ได้ผมเลยแนะนำเป็นสามม่วงสองทองโอเคจบกับการหาขนนกมาดูการใส่มาดูการใส่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เป็นวัยรุ่นสายฟรีก่อนวัยรุ่นสายฟรีที่เราใส่เราจะเน้นเป็นสามม่วงสองทองให้ดูก่อนใส่ให้เห็นเลยว่าใส่ยังไงนะครับผมนะอ่ะสีม่วงเนี่ยผมขอให้คุณใส่เป็นเน้นค่า stat นะครับนั่นก็คือเป็น strength นะครับผมอ่ะผมสมมุติสมมุตินะว่าผมเล่นเป็น Knight แล้วกันนะสมมุติอันนี้เป็นค่า Dex นะครับก็ใส่ไปสมมุตินะเป็นค่า Dex แล้วอีกม่วงหนึ่งหายังไงอ่ะพี่ม่วงหนึ่งแม่งไม่มีแล้วพี่พี่จะใส่ Int เหรอพี่เป็น Knight ไม่ใส่นะครับไปใส่สีขาว สีขาวที่ดีผมจะแนะนำเป็นตัวนี้คือมันจะเป็น physical damage เห็นปะวิธีหาได้ซื้อเท่านั้นต้องซื้อต้องซื้อเนี่ยคือใช้แต้ม Valkyrie ซื้อเอ้ยไม่ใช่ใช้แต้มขนนกซื้อเท่านั้นนะครับอ่ะคุณก็กดมาอ่ะกดแม่งแม่งสามสี่ใบเอากดแม่งมาเอากดมาแล้วก็มาใส่ อ่ะ แล้วอีกทองสองอันคืออะไรก็คือทองกลาง และอีกอันนึงก็จะเป็นทองเล็กทองเล็กได้จากไหนได้จากการซื้อตรงนี้ไงครับทองเล็กเนี่ยได้จากการซื้อครับซื้อตรงนี้หรือไม่คุณก็สามารถหาได้จากเฮลฮามหรือว่า guild Expansion นั่นเองนะครับผมสำหรับขนนกทองเล็กนะก็เอามาสามารถใส่ได้อันนี้วัยรุ่นสายฟรีสายฟรีจ๋าๆสายฟรีแบบกะจะไม่เอาอะไรแล้วอะไม่อยากแบบเอาแมวมาเนี่ยกูอยากเอาแมวไปปั่นกาชาอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามม่วงสองทองนั่นเองนะครับส่วนสายที่เลือกให้เล่นแนะนำไม่ต้องแนะนำอะไรมากมายสามม่วงสองทองคือเล่นได้แต่ พี วี อี เท่านั้นนะครับเน้นเป็น พี วี อี จ๋าไปเลยหรือว่ามันก็ต้อง พี วี อี จ๋าแหละถ้ามึงเล่นสามม่วงสองทองอะครับน้องๆเพราะว่าถ้าจะเล่นสามม่วงสองทองแล้วเล่น พี พี มันเล่นไม่ได้เพราะว่าใบที่เป็น พี พี มันต้องซื้อด้วยแมวถ้าเป็นอย่างนั้นอะไปเล่นสองทองสามม่วงดีกว่านะเองนะครับผมนะอ่ะ อันนี้จบนะสำหรับสามม่วงสองทองสายฟรีเฟี้ยวเฟี้ยวใส่ได้แน่นอนอ่ะแล้วมาดูสองม่วงสามทองล่ะครับใส่ยังไงก็แบบเดียวกันเลยเน้นให้เป็นค่า stat หรือว่าเอา damage เป็นหนักค่า stat ก็ได้แต่แบบเฮ้ยพี่ผมอยากเฟี้ยวอะอยากสองม่วงเฟี้ยวเฟี้ยวสองม่วงเฟี้ยวเฟี้ยวได้ครับก็จัดอันนี้มาเลยถ้าสองม่วงเฟี้ยวเฟี้ยวนี่แต่ตัวนี้หาค่อนข้างยากนะต้องบอกก่อนว่ามันใช้ขนนกราคาค่อนข้างยากในการอัพเพราะฉะนั้นจะแนะนำให้ใช้ stat ดีกว่านะถ้าสมมุติเป็นสายฟรีสายสายกลางๆอาจจะใส่แบบนี้ถ้าเน้น damage จ๋าสายเน้น damage จ๋าใส่แบบนี้ strength ก็คือ stat อีกอันนึงก็จะเป็นม่วง physical damage นั่นเองนะครับม่วงเล็กเอ้ยไม่ใช่ม่วงเล็กขาวเล็กขาวเล็ก physical damage นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ไปครับนี่ ทองไป ทองไปเฟี้ยวๆสายเนี้ยสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเล่น พี วี พี ด้วยไหมถ้า พี วี พี คุณก็เล่นขนทองตรงนี้เป็น พี วี พี นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะอาจแบบขยับหน่อยเอา mix มาใส่ก็ได้นะไม่ผิดนะคือ mix เนี่ยคุณแค่ใส่ใบเดียวเนี่ย มันก็เพิ่มเยอะแล้วมันเพิ่ม สิบห้า สิบหก นั่นเองนะครับก็จะสามารถทำให้คุณถึกใน พี วี พี ได้ด้วยนะครับแต่ส่วนมากคนที่เล่นสายนี้น่าจะเล่นไปทาง พี วี อี มากกว่าถ้า พี วี อี ก็แบบนี้เลยครับเหมือนเดิมนะใส่ขนเป็น พี วี อี ไปนะครับโดยการเก็บสะสมจากรายอาทิตย์มาซื้อแล้วตรงนี้ก็จะใส่เป็นขนเล็กเหมือนเดิมนะทองเล็กอันเดิมคนดีคนเดิมก็จบนะครับสำหรับสายที่เป็นสองม่วงสามทองว่าทำไมผมบอกว่าสายฟรีเล่นได้นั่นเองมันเล่นได้จริงๆไม่ใช่เล่นไม่ได้ไม่ได้ตอแหลนะครับเอาละครับมาถึงสาย defense กันบ้างหรือสายป้องกันกันบ้างนั่นเองนะครับผมนะผมจะแนะนำตั้งแต่สามทองสองม่วงนะครับแล้วก็สองทองสามม่วงไปเลยแล้วกันนะครับอ่ามาดูที่ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับสองทองสามม่วงสองทองสามม่วงเนี่ยไม่ยากนะครับขนทองที่เราใช้ก็ใช้เหมือนเดิมก็คือจะเป็นขนทองกลางกับขนทองเล็กนั่นเองนะครับนะขนทองเล็กคงไม่ต้องเปิดให้ดูนะครับก็สามารถดูได้ที่ร้านค้าได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะผมจะมาแนะนำขนม่วงสามแบบดีกว่าที่คุณจะใช้เลือกเอาว่าคุณจะทำ damage ด้วยหรือว่าจะถึกอย่างเดียวกรณีที่เป็นพีทกรณีที่เป็นพีทขนม่วงตรงนี้ผมจะแนะนำให้เป็นขน reduction อ่ะเปิดดูก่อน ขนม่วงคือขน mix พูดผิดนะครับขน mix สีขาวเนี่ยผมจะให้แนะนำใส่เป็น reduction นี่ ไม่ได้มีแต่โจมตีอย่างเดียวครับมี reduction ด้วย กรณีที่ต้องการความถึกคุณจะต้องใส่เป็น reduction แต่ถ้าต้องการเป็น damage อย่างผมเป็น knight ผมเป็น damage อยู่แล้วผมต้องการ damage ผมก็ใส่เป็น damage นะครับอ่าสามารถสลับได้นะสำหรับตรงนี้นะครับขอหนึ่งอันที่เป็นตัวนี้เลือกเอาเลยอยากถึก reduction อยากทำ damage ก็เป็น damage นั่นเองนะครับอ่ะต่อม่วงอีกสองอันที่เหลือก็น่าจะเป็น Vit นั่นเอง Vit เนี่ยขาดไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Defense บวกเลือดมันจะมีอันนึงเป็น Defense บวก เอ็ม เดฟ อ่ะไม่ต้องเอาหรอกเอาเป็น Defense บวกเลือดดีกว่านะครับเอาเลือดดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะจบแล้วนะครับสำหรับสองทองสามม่วงส่วนสามทองสองม่วงก็เลือกเลยครับส่วนมากก็จะเป็น Vit หนึ่งใบละและอีกใบหนึ่งก็จะเป็นตัวเพิ่ม damage หรือไม่ก็เป็น damage reduction นะสำหรับขนขาวนะครับแล้วทองอีกใบหนึ่งก็เลือกเอาว่าจะเป็น พี วี พี หรือเป็น พี วี อี นะครับก็เป็นตัวนี้แหละเอา พี วี พี PVE ได้หมดนะครับ เลือกเลยว่าจะเอาทองไหน อีกอันนึงก็เป็นทองเล็กเหมือนเดิม จบ easy ง่ายๆ มาสู่ สี่ ทอง หนึ่ง ม่วงดีกว่า สี่ ทอง หนึ่ง ม่วงเนี่ย เมื่อกี้ผมแนะนำขนที่เป็นขนขาว mix สีม่วงไปแล้วนะ ว่ามันมีทั้ง reduct แล้วก็ physical damage เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่ reduction ก็ได้ physical damage ก็ได้ กรณีที่คุณอยากถึกในขน defense ตรงนี้กลับกันตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ที่เป็นพีทถ้าพีทอยากถึกคุณใส่ตรงนี้เป็น reduction ก็ได้ แจ๋วไหมสลับกันได้ไม่มีผิดนะครับอ่าสำหรับข้อนี้นะ ขอย้อนขึ้นมานิดนึง โอเค มามาต่อที่ตรงนี้ของเรานั่นเองนะครับอ่าสี่ทองหนึ่งม่วงเนี่ยก็จะทำแบบคล้ายๆกับสี่ทองหนึ่งม่วงของโจมตีเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเน้นค่า PVP คุณก็ใส่เป็น PVP แล้วก็ตัวนี้เป็น PVE เหมือนเดิม ถ้าเป็นสุลต่านใส่แม่งเหมือนเดิมนะครับ สีทองใบใหญ่หมดทุกใบ จบสุลต่านไม่พูดถึง ผมจะพูดถึงตรงที่มันเป็น PVP กับ PVE จ๋าแบบข้างบนนะคุณสามารถใส่สลับได้เลยใช้ trig เดียวกันเลยครับนะครับ ใช้ trig เดียวกัน ก็คือใส่ตัวนี้ reduct ด้วย ตรงนี้ reduct ด้วยนะครับ trig เหมือนกับข้างบนที่เป็น Attack เลยนั่นเอง แต่ถ้าคุณไม่อยากได้โจมตี คุณก็เอาตรงนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่สลับกันหน่อย เพราะว่าข้างบนถ้าคุณอยากได้ป้องกันใช่ไหม เราก็ใส่ dark เป็นหลัก ถ้าอยากได้โจมตีก็ใส่ light เป็นหลักนะครับ กรณีที่ไม่อยากได้โจมตีก็ถอดอันนี้ออกนะครับ ไปใส่ พี พี ใส่ PVE ก็ได้ ใส่แทนก็ได้เพื่อประหยัดนั่นเอง เข้าใจไหมเออ เพื่อประหยัดในการที่จะใช้เพชรนะครับ เราอยากถึกอย่างเดียวเราใส่แค่ dark อย่างเดียวเราถอดตัวนี้ออกนะครับ ไปใส่ขนใหญ่อีกอันนึงนะครับ ไปใส่ขนใหญ่อีกอันนึงที่เราใช้ สามารถซื้อได้เหมือนเดิม ก็ไปใส่ขนตัวนี้แทนนี่ไม่ผิดทำได้อยู่ที่งบที่เรามีแล้วงบที่เราใช้นั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้ตรง defense ไม่ต้องน่าจะเน้นอะไรมากครับ หลักการ trig อ่ะมันจะคล้ายกับไอ้ตรงโจมตีเลยนั่นเองนะครับ แต่ผมแค่มาแนะนำขน mix ที่เป็นสีม่วงอันเล็กมากกว่านะครับ ว่ามันมี reduction ด้วยสามารถใช้ได้นะครับ เหมือนกับเอาเราสลับตรงเนี้ยเป็น reduction ก็ได้ถ้าอยากถึกนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้ขนโจมตีถ้าอยากโจมตี อยากถึกก็ใช้ขน reduction นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วใครถ้าใครสงสัยตรงไหน ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นใช้จ่ายตอนช่วง closed beta นะครับกับเกม Ragnarok Origin Server Global ของเรานั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่สนใจจะติดตามเพจของ Ragnarok Origin หรือติดตามการเคลื่อนไหวต่างๆ ข่าวสารต่างๆ เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนั่นเองนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นลิงก์ของ Discord นะครับ Facebook Fanpage นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ